ดิฉัน นางสาวเมธาวี โกสินทร์ รหัสนักศึกษา หกแปดศูนย์ศูนย์สามสองห้าเจ็ดศูนย์สี่สี่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ทุกคนรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาพูดกับเรื่องอะไร ติ๊กตัก ติ๊กตัก แน่นอนค่ะ มันเป็นเรื่องที่ดีเกี่ยวกับสุขภาพ และเรื่องนั้นก็คือ การถือศีลอดนั้นดีต่อสุขภาพกว่าที่เราคิด แล้ววันนี้ล่ะ มีใครถือศีลอดบ้างหรือยังคะ มันดีมากๆเลยนะคะ ดียังไง เราจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ การถือศีลอดนะคะ เป็นการทำ ไอ เอฟ อย่างหนึ่งค่ะ เป็นการอดอาหารตั้งแต่ช่วงรุ่งอรุณไปจนกระทั่งพระอาทิตย์ตก ซึ่งมีเวลาราวประมาณ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมง เป็นการงดน้ำงดอาหารเหมือนกับตอนก่อนที่เราเข้าผ่าตัด และเป้าหมายหลักล่ะ คืออะไร เป้าหมายหลักนะคะ ก็คือเป็นการปฏิบัติตามหลักคำสอนของอิสลามค่ะ ซึ่งมันยังช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีด้วย เป็นการช่วยเผาผลาญไขมันลดน้ำหนัก ใครที่กำลังมองหาวิธีลดน้ำหนักที่ดีต่อสุขภาพ แนะนำวิธีนี้ได้เลยนะคะ และมันยังช่วยปรับอินซูลินในร่างกาย ใครที่เป็นโรคเบาหวานเหมาะมากๆเลยค่ะ และยังช่วยลดการอักเสบพวกสิวพวกผื่นต่างๆ ให้ลดน้อยลง แล้วก็ที่สำคัญมากๆ มันจะกระตุ้นกระบวนการฟื้นฟูเซลล์หรือว่า ออโทฟาจี หรือว่าผลัดเซลล์เก่าที่ตายออกไปเพื่อให้ร่างกายได้ผลิตเซลล์ใหม่ที่สดใสแล้วก็สดชื่นขึ้นมาแทนค่ะ และถ้าช่วงที่กินได้ให้เลือกกินอาหารได้อย่างเหมาะสมก็จะสุขภาพที่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นอาหารที่มีโปรตีนสูง ข้าวเชิงซ้อนอย่างเช่นข้าวขัดสี ข้าวกล้อง หรือว่าถั่วต่างๆ แบบนี้สุขภาพก็จะดีมากๆเลยค่ะ และมันยังมีผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ให้พลังงานสูง มีไฟเบอร์สูง มีวิตามินครบถ้วน และมีบางวิจัยบอกว่ามันมีสารบางอย่างที่ช่วยต้านมะเร็งได้ด้วยดีมากๆเลยนะคะ ผลไม้ชนิดนั้นก็คือ อินทผลัมนั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาวิธีลดน้ำหนักที่ดีต่อสุขภาพ แนะนำให้เอาวิธีการ การถือศีลอดนะคะ ไปทำตามได้เลยนะคะ แบบมันดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ